ดูข่าวการแจกเงินของรัฐบาลต้องดูช่องนี้ ช่อง satangmedia ยิ่งดูยิ่งได้เงิน ใครที่รอลงทะเบียนคนละครึ่งมีข่าวดีมาบอกนะครับ ล่าสุดกระทรวงการคลังประกาศแล้ว 20 มกราคมนี้ เตรียมลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส2รอบเก็บตกแน่นอน รอบนี้นอกจากจะได้รับเงินคนละครึ่ง 3,500 แล้วนะครับ ยังมีโอกาสลุ้นรับเงินโครงการเราชนะอีก 3,500 บาท 2 เดือนด้วยจะมีสิทธิ์อย่างไรถึงจะได้นั้นมาดูกันครับ หากคุณติดตามข่าวการแจกเงิน สิทธิสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาล อย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia นะครับ สตางค์จะส่งข่าวการแจกเงินและสิทธิต่างๆให้คุณถึงหน้าจอโทรศัพท์ทุกวัน และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย สตางค์จะส่งข่าวให้คนที่กดกระดิ่งก่อน รู้ข่าวก่อน มีโอกาสได้เงินก่อนและสิทธิสวัสดิการก่อนจากช่อง satangmedia ครับ ล่าสุดนะครับขอกราบสวัสดีนะครับ ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะครับ เมื่อวานได้มีการประชุมกันทั้งวันเกี่ยวกับมาตรการเงินเยียวยา หนึ่งในนั้นเคาะออกมาแล้วคือในเรื่องของคนละครึ่ง โดยจะมีการนำสิทธิ์นะครับของเฟส1และเฟส2ที่เหลือไว้เนี่ยเฟสแรกเหลือประมาณ 500,000 สิทธิ์ เฟสที่2ก็เหลืออีกประมาณ 500,000 สิทธิ์ เอา2เฟสมารวมกันเป็น1ล้านสิทธิ์ ซึ่ง1ล้านสิทธิ์นี้นะครับ พิจารณาคร่าวๆแล้วจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนรอบเก็บตกอีกครั้งในวันที่ 20 มกราคม 64 นี้นะครับ ถ้าใครลงทะเบียนรอบนี้ได้ก็จะได้รับเงินคนละครึ่ง 3,500 บาท เริ่มใช้วันแรก 25 มกราคมนี้ครับ และนอกจากนี้อีกหนึ่งเด้งสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งรอบเก็บตกนี้ ถ้าคุณมีเงินเข้าบัญชีหรือมีรายได้น้อย คุณจะได้รับพิจารณาที่จะได้รับเงินโครงการเราชนะอีก 3,500 บาทไปเลย 2 เดือน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครลงทะเบียนคนละครึ่งรอบนี้ แล้วคุณมีรายได้น้อย ก็มีโอกาสได้รับเงิน 3,500 อีก 2 เดือนของโครงการเราชนะนะครับ และสำหรับใครที่ลงทะเบียนคนละครึ่งทั้งเฟส1และเฟส2และใช้สิทธิ์ณปัจจุบัน ถ้าคุณมีรายได้น้อย หรือมีเงินเข้าในบัญชีน้อย หรือรายได้ต่ำอะไรง่ายๆ คุณก็มีโอกาสได้รับเงิน 3,500 บาท จากโครงการเราชนะเช่นกันครับ ใครที่พลาดสิทธิ์การลงทะเบียนคนละครึ่งรอบที่ผ่านมารอบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ คอมเมนต์ชื่อจังหวัดที่ชม และบอกว่ารอลงทะเบียนคนละครึ่ง สตางค์จะไปตามข่าวสาร แล้วมาบอกคุณเป็นพิเศษเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการแจกเงินครั้งนี้ไปด้วยกันกับช่อง satangmedia กดติดตามช่อง satangmedia นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย ส่งข่าวการเงินและสวัสดิการต่างๆให้คุณถึงหน้าจอโทรศัพท์มือถือฟรีไม่คิดตังค์รู้ข่าวก่อน มีโอกาสได้เงินก่อน กับรายการสาระแชร์ประชารัฐ คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแลเข้าใจง่าย แหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ เจอกันกับข่าวแจกเงินข่าวหน้าครับ